เปิดจริงวันแรกแล้วนะครับสำหรับเกม Arknights Endfield นะครับ วันแรกใช้เวลา รีไอดี กี่นาทีนะ วันนี้ตอบให้เลยครับผม ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้ช่องผมเนาะ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะ หลังจากที่ผมเล่นมาเนาะ อ่า ตอนนี้ผมกำลังหาที่ใส่ Code อยู่นะครับ ก็จะมี Code มาแจกด้วยนะสำหรับในส่วนของตัวคลิปวิดีโอนี้นะครับ อันนี้กิจกรรมเพิ่มเติมใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวต้องไปเล่นก่อนนะครับ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวใส่ Code ตรงไหนนะครับ ยังไม่เห็นนะ ใส่ Code ตรงไหนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามารับของรางวัลก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ของรางวัลจากการที่เราได้จากแบบลงทะเบียนเนาะ ก็คือใครลงก็ได้ ใครไม่ลงก็ได้เช่นเดียวกัน <laughs> เออ ก็แจกในส่วนของตัว Snow Shine นะครับ ตรงนี้เนาะ อ่า แล้วก็ อืม รู้สึกว่า ใส่ Code อยู่ตรงไหนนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ผมขอดูที่ตั้งค่าก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ อื่นๆ อ่า แลกรับรหัสนะครับ กดเข้ามาที่ตั้งค่านะ แล้วก็รหัสแลกรับของนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะ ตัวของ Code เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาให้นะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างด้วยแล้วกันนะ เพื่อนๆก็สามารถใส่ได้ เอ้า ไม่ถูกต้องอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ รหัสแรกรับไม่ถูกต้อง มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ ใครรู้ตอบทีครับ เออ อ่า เฉพาะ PC อ่า อันนี้ อันนี้คือเฉพาะ PC นะ อ่ะ เฉพาะ PC เนี่ยได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในมือถือนะครับ เราสามารถ เออ กรอก Code อื่นๆได้นะ เดี๋ยวก็ต้องเอาไปใส่ในมือถือด้วยเหรอ เออ แปลกดีเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้หมดเลยแล้วกันนะครับ สำหรับในส่วนของตัว Code นะครับที่มีเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการสุ่มกาชาดีกว่านะครับ ตรงนี้คืออะไร อันนี้คือแบบคล้ายๆกับพาสใช่ไหม คือการเติมพาสนะครับ อ่ะ เพื่อนๆสามารถมาเติมได้เนาะ แล้วก็ตัวอีเวนต์เนี่ยเขามีนี่ครับ อีเวนต์ตรงนี้เนาะ เขาให้เราไปสุ่มกาชา มีใบนี้อยู่นะครับ ใบหนึ่งนะ อันนี้คือการสุ่มสิบครั้งเนาะ ก็ อ่า ถ้าเราสุ่มครบสี่สิบเนี่ย มีอาวุธที่เลือกได้นะครับ ตัวละครในตู้นี้นะครับ ก็มี อ่า มันไม่มีบอกเนาะ แต่ว่ามีให้เราดูนะครับ ก็มีในส่วนของตัว อ่า มีตัวผู้ชายเนาะ มีน้องหัวฟ้านะครับ ผมอยากได้น้องหัวฟ้านะ แล้วก็มีน้องชุดชมพูนะครับ มีเจ๊หัวแดง แล้วก็มีสีเฟิงนะ ผมอยากได้สองตัวนี้นะ น้องผมสั้นกับน้องหัวน้ำเงินนะครับ ตัวอย่างโอเปอเรเตอร์ อ่ะ นี่ครับ ดูตรงนี้ครับ โอ้ ตัวนี้ก็เท่กันนะน้อง น้องหัวแดง นี่เดี๋ยวผมอยากได้น้องคนนี้ครับ อิ๊ง เนี่ย น่ารักดีนะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เนาะ ก็ตัวนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็มีตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนั่นแหละ โอเค ก็มีประมาณห้าตัวเหรอ อ่ะ มีห้าตัวนะครับ ไป สุ่มกันเลยแล้วกันเนาะ กดครั้ง อื้อหือ เป็นสีทองเราน่าจะได้ไหมเนี่ย หรือว่ามันเป็นสีทองอยู่แล้ว เอ้ย น่าจะได้นะผมว่า อันนี้สีทอง ได้เลยเหรอ สิบครั้งแรก สิบตูม อ่า สี่ดาว <chuckles> สี่ดาว ยังไม่ถึงสีทองเนาะ เฮ้ย ผมได้เลยเหรอ เอาตรงๆ ไม่ต้องรีเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ไปจัดทีมมาด้วย เดี๋ยวจะหาตัวอวยอย่างเดียวแหละ ได้เล่นทีมหัวน้ำเงินไหม ผมชอบ <chuckles> ตัวนี้ก็เท่ดีเหมือนกัน <sniffs> มีทั้งตัวละครผู้ชายแล้วก็ตัวละครผู้หญิงนะ ในห้าดาวเหรอวะ กี่ตัวแล้ว เฮ้ย ตัวสุดท้าย มาครับ ห้าดาว <sniffs> สิบครั้งออก โอ้โห ออกแพนด้าครับ <chuckles> โอ้โห ออกพีด้า เฮ้ย พี่ มันมีตัวอื่นด้วยนะเนี่ย อ๋อ มันมีแบบ สุดเป็นตัวอื่นด้วยนะครับ เออ <chuckles> โอ้โห เฮ้ย เผื่อจะเก่ง เฮ้ย แพนด้ามาจากไหนอะ มันมี มันมีตัวอื่นด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่ามีแค่นี้นะ เออ แต่ว่าก็คือแบบมันจะการันตีสุ่ม สี่สิบ ครั้งการันตีตัวพวกนี้เหรอ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ <chuckles> ไม่เป็นไร เกลือ อันนี้คือตัวตู้เรทใช่ไหม น้องลาวาเทนนะครับ ตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้คล้ายๆกับตัวที่ผมอยากได้เลย แต่ว่าเป็นหัวสีแดง อ่า แล้วก็มีตู้นี้ครับ ตู้ธรรมดานะครับ ตัวนี้มีใบสุ่มอยู่ ยี่สิบ ใบนะ แล้วก็จัดไปเลยครับ ฮะ สีทองอย่างนี้เหรอ เฮ้ย ผมได้สีทองอีกแล้ว ห้าดาวสองตัวเลย โอ้โห <chuckles> ได้แต่ตัวอะไรวะเนี่ย ที่แบบไม่ ไม่ได้ ไม่ได้อยากได้เลย เฮ้ย เผื่อจะเก่ง เผื่อจะเอามาเล่นกับแพนด้าได้ ไป ไปตกปลาให้แพน แพนด้ากิน อันนี้สุ่มสิบครั้งได้อย่างเดียวเลยนะเนี่ย เออ อ๋อมีหกดาวด้วยทุกคน ห้าดาวนี่น่าจะการันตีใช่ไหม หกดาวนี่คือแบบ เออ น่าจะออกยากนะครับ อ๋อ ก็คือเราต้อง ต้องหาหกดาวนั่นเองนะ อา ตัวนี้ครับ ห้า ดาว สุ่มทุกครั้งเนี่ยได้ ห้า ดาวทุก ทุกครั้งเลยนะ เออ อ๋อ นี่มัน หก ดาวนะ ตัวละครพวกนี้มัน หก ดาวนะครับ อ่า ถ้าใครจะรีไอดีก็ ก็ สี่สิบ นาทีนะครับ <laughs> ใช้เวลา สี่สิบ นาทีในการรีไอดีหนึ่งครั้งนะ เดี๋ยวผมลองสรรหา อ๋อ ตรงนี้ต้องใช้เพชรเพิ่มเติมนะครับ เรามีใบแค่นี้เราก็สุ่มไป ใบเดียว เฮ้ย แต่เขาบอกว่าให้เราเก็บใบสุ่มเอาไว้นะ เพราะว่า สุ่มตู้ต่อตู้อะ เอาให้มันได้ตัวหนึ่งอะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองสุ่มไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วค่อยไปเล่นใหม่ตอนในไลฟ์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือเรื่อง Code อะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ เออ ถ้าใครแบบเล่นใน PC ก็ใส่ได้ Code เดียวนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันใส่ได้แค่ Code เดียวเนาะ อ่า อันนี้เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะ เห็นเปล่า เวลแปด เวลสิบห้า เวลยี่สิบ อ่า เดี๋ยวเราก็จะได้อีกนะครับ ทั้งหมดเนี่ย สี่สิบ ใบรวมกับที่เราได้มาก็เป็น หกสิบ ใบนะครับ แล้วก็เวลสี่สิบห้าก็ได้กล่องตรงนี้เนาะ เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ผมด้วยแล้วกันเนาะ ส่วนตัวเกมนะครับ ก็เป็นเกมคล้ายๆกับตัวของ Wuthering Waves นะครับ คล้ายๆกันเลย แล้วก็ไปออกสำรวจโลกได้นะ แมปต่างๆ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดแมปนะ แล้วก็ต้องดูเนื้อเรื่องบาง บางอย่างก็ต้องดูนะครับ ถ้าอันไหนข้ามได้เขาก็จะให้เราข้ามนะ อันนี้เราก็ต้องมาเดินสำรวจ ภาพถือว่าโอเคเลยนะครับใน PC นะ เออ ในมือถือก็แล้วแต่เครื่องของแต่ละคนเนาะ ผมสอนตั้งค่าไปแล้วนะสำหรับตัวเวอร์ชัน PC นะครับ เกมมีภาษาไทยนะ อย่างที่เห็นเนาะ อ่ะ เดินเจออะไรก็พยายามเก็บๆไว้ด้วยแล้วกัน เจอตัวนี้ หมา <laughs> หมาก็ตีไป วิ่งหนีเหรอ เฮ้ย ได้เนื้อด้วยนะหมา เออ แล้วก็เจอเจออะไรก็พยายามตี พยายามเก็บๆไว้อะ เนี่ย พวกแร่พวกเนี้ย เก็บไว้ให้มันเยอะๆนะครับ โอเคเนาะ ก็เป็นคล้ายๆกับ Wuthering Waves เลยนะ ยังไงเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ใน stream แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้เล่นกันใหม่เนาะ โอเค ก็ฝากติดตามช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกม Arknights Endfield นะครับ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ